สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เสียงจากคริสตจักรแม่สายนะครับขอบคุณพระเจ้าเช้าวันนี้จะให้เราได้มีเวลาสัก ครู่หนึ่งนะครับในการที่จะใคร่ครวญและคิดถึง พระวจนะคำของพระเจ้าที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราในวันนี้ในการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับวันนี้เรายังอยู่ในหัวข้อเรื่องของแผ่นดินของพระเจ้าซึ่งเป็นหัวข้อที่พระเยซูเน้นมากๆจริงๆเลยนะครับในคำมาของพระเยซูมีหลายๆเรื่องที่เกี่ยวข้องกับแผ่นดินของพระเจ้าแล้วก็ลักษณะแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยก็บางลักษณะเนี่ยก็เรียกร้องให้เราเนี่ยต้องตัดสินใจนะครับวันนี้ผมอยากจะให้เราดูในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบสามข้อ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สามข้อนะครับในสามข้อนี้เนี่ยมีสองเรื่องที่มันคล้ายๆกันเกี่ยวกับแผ่นดินของพระเจ้านะครับในพระคัมภีร์ว่าอย่างนี้นะครับสดุดีเอ่อมัทธิวบทที่สิบสามข้อ สี่สิบสี่นะครับถึงสี่สิบหกนะครับแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนขุมทรัพย์ที่ซ่อนไว้ในทุ่งนาเมื่อมีผู้ได้พบแล้วก็กลับซ่อนอีกเสียอ่าก็ซ่อนเสียอีกและเพราะความปรีดีจึงไปขายสรรพสิ่งซึ่งเขามีอยู่แล้วไปซื้อนานั้น ข้อ สี่สิบห้าและสี่สิบหกบอกงี้ครับอีกประการหนึ่งแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนพ่อค้าที่ไปหาไข่มุกอย่างดีและเมื่อได้พบไข่มุกเม็ดหนึ่งมีค่ามากก็ไปขายสิ่งสารพัดซึ่งเขามีอยู่ไปซื้อไข่มุกนั้น นะในตอนนี้พระเยซูกำลังพูดถึงแผ่นดินของพระเจ้าที่มีค่ามากๆในสายตาของคนที่คนที่ ต้องการมีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้าพี่น้องพวกเราเองเนี่ยเราเราคิดยังไงกับแผ่นดินของพระเจ้าแผ่นดินของพระเจ้าเป็นเรื่องอนาคตไกลจากเรามากไหมหรือว่าเป็นเรื่องที่มันอยู่ในใจเป็นเรื่องที่ไม่รู้มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่และเราเองก็ไม่ได้รู้สึกถึงการมีคุณค่าที่นั่น แต่แผ่นดินของพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูพูดบ่อยๆนะบอกว่าแผ่นดินของพระเจ้ามาใกล้แล้วแผ่นดินของพระเจ้ามาใกล้แล้วนะแล้วก็วันนั้นพระเยซูตอนในสมัยของพระเยซูพระองค์ก็มาและพระองค์ได้ทรงครอบครองเหนือจิตใจแล้วก็ปลดปล่อยคนออกจากอำนาจวิญญาณชั่วกำลังให้เห็นถึงแผ่นดินของพระเจ้าเริ่มต้นแล้วเริ่มต้นและพระองค์ก็กำลังเรียกคนทั้งหลายเนี่ยให้กลับเข้ามาในแผ่นดินของพระเจ้าแต่สำคัญก็คือเราเองมองแผ่นดินของพระเจ้าเป็นเรื่อง จริง สำคัญมากหรือไม่สำคัญ วันนี้พระเยซูกำลังบอกว่าแผ่นดินของพระเจ้าเป็นเรื่องที่สำคัญมากมีคนหนึ่งพระเยซูกำลังเปรียบเทียบว่าแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือน เหมือนขุมทรัพย์อันหนึ่งที่ซ่อนไว้ในทุ่งนาและมีคนเนี่ยไปเจอแล้วก็เห็นแล้วก็เห็นว่ามันมีคุณค่ามากแล้วคนนี้กลับไปเนี่ยเขาไปขายทุกสิ่งนะครับแล้วก็ไปซื้อนานั้นนั่นแสดงว่าทุกสิ่งที่เขามีอยู่เนี่ยมันไม่สำคัญเท่ากับแผ่นดินของพระเจ้าที่เขาได้พบได้เจอพี่น้องครับเราได้พบได้เจอแผ่นดินของพระเจ้าเมื่อเราเชื่อในพระองค์เราได้รู้ว่าพระเยซูคริสต์ ชำระความบาปของเราเรารู้ว่าวันหน้าพระเยซูคริสต์จะเสด็จมาอีกครั้งหนึ่งและเรารู้ว่าการครอบครองของพระเจ้านั้นน่ะมันจะเต็มด้วยความชื่นชมยินดีและในแผ่นดินของพระเจ้าไม่มีน้ำตาในแผ่นดินของพระเจ้าไม่มีการร้องไห้โศกเศร้าเสียใจแผ่นดินของพระเจ้าเป็นแผ่นดินที่เต็มไปด้วยความยุติธรรมแผ่นดินของพระเจ้าเป็นแผ่นดินที่เต็มไปด้วยความเมตตากรุณาจากพระเจ้าผู้สูงสุดที่มีต่อเราผู้ที่เป็นมนุษย์ที่เป็นคนบาปถึงพระเจ้าทรงรักเราและเริ่มต้นพันธกิจในเราก่อนโดยที่เรายังไม่ได้เชื่อพระองค์ด้วยซ้ำไป อันนี้เป็นลักษณะแผ่นดินของพระเจ้านะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งพระคัมภีร์บอกแผ่นดินของพระเจ้าเปรียบเหมือนแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนพ่อค้าที่ไปหาไข่มุกอย่างดีนี่ก็เป็นภาพตัวอย่างที่คล้ายๆกันแล้วเขากลับไปขายทุกสิ่งเพื่อจะได้แผ่นดินของพระองค์นั้น พี่น้องครับภาพนี้เป็นภาพที่พระเยซูกำลังเรียกร้องให้คนของพระองค์เนี่ยให้สาวกให้เราที่เป็นผู้เชื่อหรือให้ใครก็ตามที่อยากจะมีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยต้องตัดสินใจ ว่าเราเราจะต้องทำอะไรบางอย่างนะครับ คือเรามองเห็นแผ่นดินของพระเจ้าเป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องผลประโยชน์ของเราหรือเป็นเรื่องที่ที่มันเป็นทรงคุณค่ามากและเราต้องใช้ทุกความสามารถใช้ทุกวิธีทางใช้ทุกอย่างในชีวิตของเราเพื่อเราจะได้เป็นส่วนหนึ่งในนั้น มันไม่ใช่มาจากการกระทำของเรานะ มันไม่ว่ามันไม่เราทำดีเพื่อจะได้แผ่นดินของพระเจ้านะครับแต่พระเยซูเนี่ยตายเพราะแทนเราบนไม้กางเขนชำระบาปแล้วก็เปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้เข้าส่วนในแผ่นดินของพระเจ้าแต่ถ้าเราเห็นความสำคัญของมันและเราทุ่มเทชีวิตของเราเพื่อมัน นั่นเป็นสิ่งที่พระเยซูเรียกร้องสาวกของพระองค์ทุกคน วันนี้อยากให้เราดำเนินชีวิตโดยคิดถึงแผ่นดินของพระเจ้าคิดถึงยังไงนะครับเราจะคิดถึงโดยโดย คือเราดูพระเยซูเป็นตัวอย่างแล้วกัน ถ้าพระเยซูพูดถึงแผ่นดินของพระเจ้าที่จะมาตั้งอยู่เนี่ยแล้วพระองค์ก็เริ่มทำพันธกิจของพระองค์ในแผ่นดินของพระเจ้าเพื่อให้น้ำพระทัยพระเจ้าสำเร็จเนี่ยมีส่วนร่วมเนี่ยนั้นพระเยซูเริ่มต้นจากการเป็น มาเป็นลูกช่างไม้และพระองค์ก็เริ่มทำพันธกิจของพระองค์มีสาวกติดตามมีคนใส่ร้ายพระเยซูในที่สุดสุดทางของพระองค์เนี่ยก็คือ บนไม้กางเขนหรืออุโมงค์ฝังศพ พระองค์เสด็จจากสวรรค์ลงมาแล้วก็มาช่วยเราทั้งหลาย อันนี้แผ่นดินของพระเจ้าที่จะมาถึงเราทั้งหลาย นะเปาโลของเขาเองก็เหมือนกันเขาเป็นคนหนึ่งที่มีมีสภาพ เรียกว่าอะไรฐานะที่ดีในฝ่ายโลกเขาเป็นฟาริสีเขาเป็นยิวเขามีการศึกษาที่ดีเขามีตำแหน่งงานที่ดีแต่ในที่สุดเมื่อเขาได้พบกับพระเจ้าแล้วเขาได้พบแผ่นดินของพระเจ้าแล้วเนี่ยเขาได้ทิ้งทุกอย่างเนี่ยพระคัมภีร์บอกเขาทิ้งทุกสิ่งที่ถ่วงอยู่เขาทิ้งสิ่งที่มันสิ่งที่เป็นแบบนี้เป็นเหมือนหยากเยื่อที่จะได้พระเยซูฉะนั้นเขาวิ่งตรงไปที่พระเยซูแล้วเขาทุ่มเททั้งชีวิตของเขาเขาทุ่มเทกับการรับใช้พระเจ้ากับการประกาศแต่เขาทำงานเขาเย็บเต็นท์ก็เพื่อเอามารับใช้พระเจ้าเขามีชีวิตก็เพื่อรับใช้พระเจ้าเขาจำกัดเสรีภาพตัวเองก็เพื่อเพื่อแผ่นดินของพระเจ้าเพื่องานของพระเจ้าให้แผ่นดินของพระเจ้าขยายออกไป พี่น้องครับเราเองล่ะเราเห็นว่าเราเป็นเหมือนเหมือนพ่อค้าไข่มุกไหมที่เจอแผ่นดินของพระเจ้าแล้วเรารู้สึกนี่มันมีคุณค่าที่สุด แล้วเราเริ่มมีชีวิตเพื่อสิ่งนี้ เราทำงาน ก็เพื่อพันธกิจเพื่อแผ่นดินของพระเจ้า เรามีชีวิตอยู่เราก็เพื่อแผ่นดินของพระเจ้าและมีความสัมพันธ์ในครอบครัว ก็เพื่อแผ่นดินของพระเจ้าถ้าคุณเป็นพ่อคุณเป็นพ่อแบบคนในแผ่นดินของพระเจ้าสิ ถ้าเราเป็นแม่หรือเป็นภรรยานะครับหรือเป็นลูกเราเป็นแบบ แผ่นดินของพระเจ้าเราทิ้งทุกอย่างทิ้งค่านิยมของโลกทิ้งสิ่งที่โลกบอกว่าสวยงามสิ่งที่โลกกำลังหลอกเราว่านี่คือนี่คือการมีคุณค่าหรือทรงเกียรติเราต้องทิ้งสิ่งเหล่านี้เพื่ออะไรเพื่อเราจะได้เอาแบบที่พระเจ้าเป็นแบบที่พระเจ้าเป็นก็คือในแผ่นดินของพระเจ้าพระองค์กำลังบอกว่าอะไร คนต้นจะกลายเป็นคนสุดท้ายคนที่ปฏิบัตินะครับนั่นคือแผ่นดินของพระเจ้าคือผู้ที่จะยิ่งใหญ่ในแผ่นดินของพระเจ้าซึ่งมันขัดแย้งกับโลกของเรา นะเราเองนะรับใช้พระเจ้าเราต้องไปสุดทาง นะเราต้องอดทนจนถึงที่สุดเราจะต้องยังยังรักษา ชีวิตใหม่ในพระเยซูอยู่เราต้องเต็มไปด้วยจิตใจที่เปี่ยมด้วยความรักการให้อภัยเราต้องบังคับตัวเองให้ได้ เราต้องทำงานเพื่อเพื่อ เพื่อพันธกิจของพระเจ้าเรามีชีวิตอยู่ก็เพื่อพันธกิจของพระเจ้าเราไปขายของเรามีความสัมพันธ์ที่ดีเราจะได้มีโอกาสประกาศ เราซื้อของเราก็เป็นลูกค้าเราก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีเพื่อเราจะได้มีโอกาสประกาศข่าวประเสริฐ เราเป็นเพื่อนเราก็เป็นเพื่อนที่ดีจะได้มีโอกาสประกาศข่าวประเสริฐ แต่เราเป็นพ่อเราเป็นพ่อที่ดีเพื่อจะได้ปลูกถ่ายความเชื่อในพระเจ้าลงไปถึงลูกหลานของเราแล้วเราเป็นแม่เราเป็นแม่ที่ดีที่จะทำให้ครอบครัวของเราเต็มด้วยสันติสุขของพระเจ้า พี่น้องครับวันนี้อยากให้เราคิดถึงว่าเราเป็นส่วนหนึ่งในแผ่นดินของพระเจ้าไหมเราอาจจะต้องผู้ชายสองคนนี้ที่เขาไปเจอสองคนนี้ที่เขาไปเจอแผ่นดินของพระเจ้าแล้วเขาขายทุกสิ่งขายทุกสิ่งนะครับ ขายทุกสิ่งทั้งหมดเพื่อจะได้มัน เราจะขายเราจะต้องทิ้งทุกอย่างเหมือนที่เปาโลบอกชีวิตที่เขามีอยู่ต่อไปนี้เป็นของพระเจ้านะครับอยู่ในพระคุณของพระเจ้าเท่านั้น ขอพระเจ้าเมตตาเราที่วันนี้เราจะได้คิดถึงชีวิตของเราครับว่าเออเราเห็นเห็นเนี่ยมันสำคัญไหมถ้าสำคัญนั่นหมายความว่าสิ่งที่เป็นของเราทั้งหมดมอบให้พระเจ้าให้พระเจ้าใช้เพื่อพันธกิจของพระองค์เพื่อขยายแผ่นดินของพระเจ้า แผ่นดินของพระองค์กำลังจะมาแล้วพระเยซูสอนให้เราอธิษฐานว่าขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ในสวรรค์เป็นอย่างไรให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลกพระองค์แล้วชีวิตของเราล่ะถ้าพระแผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่ชีวิตเราเป็นยังไงเราเห็นคุณค่ามันไหม เรายอมสละทุกสิ่ง เพื่อจะสิ่งเพื่อจะได้เพื่อจะได้เข้าไปมีส่วนในอันนี้ไหม หรือ เราไม่เอาอันนี้เราไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เพราะคิดว่ามันเป็นอนาคตสิ่งที่เราอยากให้พระเจ้าอวยพรคือวัตถุนิยม ซึ่งวัตถุนิยมเราก็จำเป็นต้องใช้อยู่นะครับทรัพย์สินเงินทองบางทีเราต้องใช้อยู่พระเจ้าก็จะดูแลเราแต่สำคัญที่สุดสิ่งเหล่านี้ต้องไม่ใช่เป็นเจ้านายของเราสิ่งที่เป็นตัวขับเคลื่อนในชีวิตของเราเป็นเป้าหมายชีวิตของเราคือแผ่นดินของพระเจ้า ดังนั้นวันนี้ขอพระเจ้าทรงให้เราได้คิดถึงทั้งวันที่เราจะมีชีวิตแบบคนของแผ่นดินของพระเจ้าและเราเองจะทุ่มเททั้งหมดที่เรามีเพื่อพันธกิจของพระเจ้าเพื่อแผ่นดินของพระเจ้าให้เรามองเห็นความสำคัญอันนี้นะครับเพื่อเราเองจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพราะสิ่งที่พระเยซูเรียกร้องคือเออเนี่ยคนที่เขาเห็นเขาสำคัญเขาเห็นว่ามันสำคัญเขาขายทุกสิ่งแล้วท่านล่ะครับและเราล่ะครับเราเห็นสำคัญไหมเราพร้อมจะทิ้งทุกสิ่งเพื่อจะได้อันนี้ไหมครับหรือว่าเรายังจะ ทิ้งพระเจ้าเพื่อจะได้สิ่งที่เราอยากจะได้เราทิ้งแผ่นดินของพระเจ้าเพื่อเราอยากได้สิ่งที่เราอยากจะได้ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเรากำลังอยู่ภาพตรงข้ามกับสิ่งที่พระเยซูบอก นั้นแผ่นดินของพระเจ้าเป็นเหมือนสิ่งที่มีค่ามากๆจนทำให้เราสามารถทิ้งทุกอย่างได้เพื่อเราจะได้อันนั้นขึ้นมาจริงๆเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเปิดเผยของพระเยซูคริสต์นะครับเพราะแผ่นดินของพระเจ้าดีจริงๆขอพระเจ้าเมตตาให้เราดำเนินชีวิตวันนี้แบบชื่นชมยินดีด้วยการเอ่อเห็นคุณค่าของแผ่นดินของพระเจ้าแล้วเราทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อสิ่งนี้จริงๆให้สิ่งนี้ขับเคลื่อนชีวิตของเราในการทำงานในการดำเนินชีวิตทุกวันนี้ครับขอบคุณพระเจ้าครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับ